สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้ว สำหรับ nong-nine พากินพาเที่ยว วันนี้พาทุกคนมากินที่ ร้านครกไม้ไทยลาว เป็นร้านอาหารอีสานพื้นบ้านที่ใหญ่และกว้างขวางมาก มีทั้งโซน outdoor และแบบห้องแอร์ อาหารส่วนใหญ่ราคาเริ่มต้น เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท มีเมนูอาหารอีสานเยอะมาก ทั้งเมนูแปลกๆ ใครอยากลองชิมมาได้เลยค่ะ รสชาติแซ่บนัวถึงใจ ไฮไลท์ของร้านนี้ต้องยกให้วัตถุดิบหลากหลายส่งตรงจากแดนอีสาน คนกรุงเทพหลายคนอาจไม่คุ้นมาก่อน แต่มาลองเถอะรับประกันว่าติดใจแน่ ทั้งผักพื้นบ้าน เห็ดตามฤดูกาล ไข่มดแดง หอยหอม หอยโข่ง ไข่ผำ แมงมัน ปลาน้ำจืด เยอะไปหมดเลยค่ะ เขานำมาทำเป็นเมนูแซ่บๆ ที่เห็นแล้วต้องน้ำลายสอ อาทิ หมกรังผึ้งอ่อนที่ร้านคัดเฉพาะรังผึ้งอ่อนนำมาห่อด้วยใบตองแล้วย่าง รสชาติออกนุ่ม มันๆ จิ้มกินกับเกลือแล้วเข้ากันมาก ต่อด้วยมันปูนานึ่งที่ใครมาก็ต้องถามถึง หอมกลิ่นปูนาได้ข้าวเหนียวที่นึ่งด้วยใบตองหอมๆ ปั้นเป็นคำแล้วจิ้ม ตามด้วยผักแกล้มสักหน่อย ชวนให้เราเจริญอาหารและขาดไม่ได้กับตำมั่วเส้าครกไม้ ทั้งแซ่บทั้งนัวมาครบทั้งขนมจีน ปูนา หมูยอ หอมกลิ่นน้ำปลาร้าต้มเอง หรือจะเป็นปลาหมย่างเกลือ ปลาดุกย่าง ตับไก่ย่าง เป็นเมนูเด็ดของร้านนี้เลย ถ้าใครอยากลิ้มลองอาหารอีสานอร่อยอร่อย ต้องยกให้ร้านนี้เลย ครกไม้ไทยลาว สาขาซอยลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ ลาดพร้าว สำหรับวันนี้ nong-nine ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ